ร้านนี้ปิดตีสองตีสอง มันคือขนมถ้วยนั่นเอง บะหมี่เหลืองไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครครับสาขางามวงวานตรงข้ามพันทิพย์งามวงวานครับทุกคนนะผมออกกำลังกายเสร็จครับก็มาหาอะไรกินต่อครับร้านนี้ปิดตีสองตีสอง ใครที่อยากหาร้านนะครับที่น่ากินน่ากินนะครับปิดดึกก็ร้านนี้ได้เลยเส้นงามวงวานนะครับที่นี่ไฮไลท์ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือครับแต่ว่ามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยมีข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วยแล้วก็มีของทานเล่นมีเกี๊ยวทอดมีลูกชิ้นน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก ผมบอกเลย ที่นี่จะมีทั้งหมด2แบบนะครับก๋วยเตี๋ยวก็คือชามเล็ก18บาทส่วนชามใหญ่เนี่ยราคา65บาทครับก็จะได้แบบแน่นๆแน่นๆแบบนี้ แบบนี้เลย อันนี้คือพิเศษ65นะส่วนใครที่อยากกินเส้นหลายๆแบบนะครับ ก็สามารถสั่งชามเล็กได้ ราคา18บาทก็ได้อยู่สำหรับ คุณผู้หญิงนะ ผมว่าคุณผู้หญิงกินประมาณสัก 2-3 ชามนะครับก็น่าจะเริ่มอยู่ท้องครับแล้วก็ได้กินเส้นหลายแบบคราวนี้ผมชอบกินเส้นเล็กกับเส้นบะหมี่อยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวชิมเส้นเล็กก่อน เส้นเล็กผมสั่งเป็นเส้นเล็กเนื้อน้ำตกมา เนื้อไม่เหนียวอะเนื้อดีทุกคน น้ำข้นมากเค็มหวานเผ็ดนิดเดียว อันนี้คือเด็กๆมาผมว่าทานได้สบายเลย เส้นเล็กก็ เหนียวนุ่มครับ บะหมี่เหลืองไป บะหมี่เหลืองก็อร่อยทุกคน แต่ว่าเส้นเล็กจะเหนียวเหนียวนุ่มกว่า นะ น้ำเหมือนกันเพราะว่าผมสั่งเป็นน้ำตกมาทั้งคู่ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูดีอ่ะ ต่อมาข้าวหมูแดงหมูกรอบทุกคน เดี๋ยวผมเริ่มกินแบบยังไม่ใส่ซีอิ๊วหวานก่อนทุกคนนี่จะมีซีอิ๊วหวานเด้อ อันนี้เห็นไหมอ่ะ มันจะเป็นซีอิ๊วหวานแล้วก็ซอยพริกใส่มานะครับ ก็เอาไว้กินกับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะ ชิมแบบ ราดน้ำหมูแดงก่อน น้ำหมูแดงที่นี่ดีไม่หวานโดดครับทุกคน หมูกรอบก็ได้เคี้ยวนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้กรอบมากมาเดี๋ยวเรามากินกันแบบใส่ซีอิ๊วหวานนะครับ3 2 1ไป ที่นี่เขาตัด ชิ้นหมูแดงมาเต็มคำทุกคนกินแล้วแบบ หมูแดงเต็มๆอ่ะพอราดน้ำตัวซีอิ๊วหวานอันนี้นะครับมันก็จะ ชูความหวานเค็มเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าเกิดใครชอบแบบว่า ให้มันได้ความเข้มข้นความหวานความเค็มเพิ่มขึ้นก็ใส่อันนี้ครับ <coughs> แต่ว่าเด็กๆมาก็กินแบบธรรมดาได้ราดน้ำหมูแดงก็อร่อยอยู่แล้ว อันนี้เขามีน้ำซุปมาให้ด้วย อีกอย่างหนึ่งทุกคนที่ร้านนี้เนี่ยผมเข้ามาแล้ว ล่อตาล่อใจผมมากเลย ก็คือ มันคือขนมถ้วยนั่นเองเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหหอมมากเลยหอมกะทิอ่ะ เรามาชิมกัน นี่ ขนมถ้วย ของร้านนี้ จะอร่อย แค่ไหน รสชาติจะแบบนวลๆอ่ะนวลแบบหอมแบบ ใบเตยกะทิทุกคน โอ้โหนี่ใบเตยกะทิเต็มปากผมเลย ละลายในปากเลยทุกคน ผมดูแล้วเนี่ยหมดเนี้ย6ถ้วยเนี่ยโดนผมหมด เดี๋ยวผมปิดคลิปก่อน วันนี้ผมก็พามากินร้านสำหรับคนนอนดึกนะทุกคนที่นี่ปิดตี 2นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนะเส้นงามวงวานนะครับหาง่ายมากนะครับอยู่ตรงข้ามพันทิพย์งามวงวานนะทุกคนปิดตี 2นะย้ำนะปิดตี 2นะใครหิวตอนดึกก็ออกมากินได้นะครับเส้นนี้ตอนนี้เวลานี้4 ทุ่มรถไม่ติดแล้ว ก็ใครหิวหิวดึกๆก็มาได้สบายมากนะครับใครชอบสิ่งที่ผมรีวิวไปใครชอบร้านนี้ที่ผมรีวิวไปฝากกดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวร้านหน้าเราจะไปกินอะไรกันต่อเดี๋ยวไปดูกันวันนี้ผมขอตัวไปทานขนมถ้วยที่เหลืออีก5ถ้วยก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าร้านหน้าครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย